สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็มาให้แนวทางเหมือนเดิมเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกะแนวทางมือนี้มีหาแนวทางมีลาวพัฒนาลาวมัดรวมเนาะ แล้วก็นิเคอีฮานอยมัดรวมหุ้นดาวโจนส์ถ้ามักชอบแนวทางใดก็ตามได้เลยเนาะจ๊ะ เดี๋ยวแนวทางแรกเนาะก็จะให้เป็นฮานอยมัดรวม ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนค่าปากกาเนาะจากสมุดปากกาเนาะค่ะได้ที่สกสิกรไทยเนาะหรือใครอยากติดต่อแม่แอลก็ติดต่อได้ที่ทาง Facebook นะคะแอลพาฟิตกับสุจิตปัตภีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า หก สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ นะคะ ผู้ใดอยากให้กำลังใจเนาะหรือว่าอยากสั่งซื้อครีมหรือว่าอยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่แม่แอลขายอยู่กับไป ทางเฟซได้เลยเนาะจะแอลพาฟิตสุจิตปัตภีเนาะเดี๋ยวให้แนวทางแรกเลยนะจ๊ะเนาะ มาแบบเร่งรีบเหมือนเดิมนะคะฮานอยเนาะฮานอยวันนี้ให้เด่นที่ เด่นที่แปดกับสองเนาะแปดสองวิ่งรูดเมื่อวานนี้กับปังปังเนาะจะเมื่อวานนี้เนาะ ปังปังนะคะ ฮานอย แปดกับสองเหมือนเดิมเนาะมือนี้เนาะ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสองแปดหก ส่วนสองก็จะมีสองศูนย์สองหนึ่ง สองหกสองเจ็ดตัวนี้ก็จะมีแปดศูนย์ สองศูนย์แปดสองกับสองหนึ่ง เลขตาราง สามารถจับสองตัวสามตัวได้นำไปวิ่งรูดได้เลยเนาะ อันนี้คือ ฮานอยนะคะ ฮานอย ผู้ใดมาที่หลังกะเลื่อนเบิ่งเอานะจ้า ต่อด้วยหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์วันนี้เด่นที่ หกสี่ ตัวเจาะมีหกศูนย์ หกสองหกสี่หกหก สี่ศูนย์สี่สอง สี่สี่สี่แปดเนาะ ตัวนี้ก็จะมีหกศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์กับสี่แปด เลขตารางมีแปดมีศูนย์ สองหนึ่ง อันนี้หุ้นดาวโจนส์นะคะหุ้นดาวโจนส์ ต่อด้วยนิเคดิเคอีนิเคอี นิเคให้เด่นที่เก้ากับสี่ เก้าสามเก้าสี่ เก้าเจ็ดเก้าเก้า สี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด แนวทางจะเข้าจะหลุดบ่รู้ใดนะจ๊ะเนาะแอดมินบ่สามารถรู้ได้เด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็ตามเพราะว่าเป็นการคำนวณนะจ๊ะ ตัวเน้นมีเก้าสามเก้าเจ็ดสี่เจ็ดกับสี่สามเนาะนี่เคนะคะนี่เค ก็จะประมาณนี้ ต่อด้วยลาวพัฒนาห้าแนวทางเด้อวันนี้ห้าแนวทาง ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ก็เข้านะเข้าเมื่อวันที่สิบ สิบ สิบอะไรเอ่ยสิบเจ็ดเข้าเนาะวันที่สิบเจ็ดเข้า ห้าหนึ่ง ห้าสามห้าสี่ห้าหก สี่หนึ่งสี่สาม สี่หกสี่เก้านะคะ สามสองหนึ่งเก้า มาแบบเร่งรีบตัวนี้มีห้าหนึ่งห้าสาม สี่เก้าสี่หนึ่งนะคะ ต่อด้วยแนวทางสุดท้ายอันนี้มัดรวมสี่ลาวเนาะ มัดรวมสี่ลาวเล่นได้ตั้งแต่ลาวสตาร์เนาะหรือว่าตั้งแต่ลาวรอบเช้าเลยนะจ๊ะจน ลาวรอบค่ำเลยเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่หก สองเก้า ส่วนตัวเน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดหก ศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ สรุปก็คือห้าแนวทางเนาะนิเค ฮานอยหุ้นดาวโจนส์มัดรวมสีลาวแล้วก็ลาวพัฒนา ประมาณนี้นะคะนิเคอิเนาะ ผู้ใดมักแนวทางใดชอบแนวทางใดก็ หยิบจับไปใช้ได้เลยนะจ๊ะเนาะ แนวทางที่แม่แอลให้กะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจะรวยๆปังๆกันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ